สวัสดีครับ ผมสุรศักดิ์ เต็งตระกูลนะครับ ผนัง Baowall ก็คือด้วยความที่เรา ทำงานเกี่ยวกับบ้าน แล้วก็เราพยายามหา ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ๆ ที่มาตอบโจทย์งานนะครับ ก็ได้รู้จัก Baowall จากสื่อ ออนไลน์ครับก่อนเราก็จะใช้งานก่อสร้างที่เป็นมาตรฐานทั่วไปนะครับ ก็จะใช้อิฐมอน อิฐมวลเบา อิฐบล็อกนะครับ เป็นหลักเนาะ
ครับ
เสร็จแล้ว ก็อาจจะเจอปัญหาเรื่อง รอยแตกร้าว เรื่องขั้นตอนการทำงานที่หลายขั้นตอนนะครับ แล้วก็เราก็พยายามที่จะหา วัสดุที่จะมา แก้ปัญหาพวกนี้ครับ
อ๋อ
ก็เลยมองผนังที่ Baowall ครับ
ครับ
คือถ้าเป็นงานก่อสร้างแบบเดิมๆ งานก่อฉาบนะครับ ก็จะต้องมีหลายขั้นตอนเนาะ ตั้งแต่ก่อ เททับหลัง จับเสียม ฉาบ หน้าหลังอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ ค่อยต่อด้วยงานอย่างอื่นครับ ถ้าเป็นงานผนัง Baowall งานทั้งหมดก็จะเป็นการติดตั้งแล้วเสร็จในขั้นตอนเดียวครับ วอจะใช้ ช่าง ประมาณ 3-4 คนในการทำงานครับ
อืมครับอืม
ก็คือถ้าเราติดตั้งผนัง Baowall ด้วยความแม่นยำ แนวดิ่ง ได้ แล้วก็งานระดับได้อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเราติดตั้งไปแล้วรอยต่อเขาค่อนข้างจะตรงกัน แล้วก็สามารถเก็บงานได้ค่อนข้างง่าย แล้วก็ไม่ต้องฉาบครับ ในเรื่องของการกันเสียง กันความร้อน เราเป็นช่างเราก็จะมีความรู้สึก พอใจ ในระดับหนึ่ง แต่คนที่พอใจแล้วก็ทำให้เรายิ้มได้ก็คือเจ้าของบ้านครับ เพราะว่าเจ้าของบ้านเข้ามาแล้วก็เจ้าของบ้านก็จะสัมผัสได้เอง
อืม
ทั้งเรื่องความร้อนเรื่องเสียง
อืม ครับ ครับ
แล้วก็เจ้าของบ้านบางท่านก็มีการเอาเครื่องเสียงมาเทสเสียงด้วยนะครับ
อืมซึ่งตอนนี้หน้างานนั้นเป็นห้อง
ก็ หน้างานนั้นคือห้องคาราโอเกะครับ
กลายเป็นห้อง
ที่ในฐานะ ที่เป็นเจ้าของบริษัทที่จะต้องเปรียบเทียบก็คือ ถ้าเรามองที่ตัววัสดุ เราจะมอง ตัววัสดุที่ราคา แต่ถ้าเรามองภาพรวม เราจะมองที่ราคาวัสดุแล้วก็ค่าแรง ซึ่งพอเอามารวมกันแล้วกลายเป็นว่าผนังตัวนี้ตอบโจทย์เรื่องประหยัดเวลาแล้วก็ค่าแรง งบประมาณก็ไม่สูงครับ ทีนี้ถ้าเพื่อนช่างที่อยากจะลองใช้วัสดุตัวนี้นะครับ ผมมองว่าถ้าเราเปรียบเทียบเรื่อง วัสดุ กับเรื่องงานเนื้องานนะครับ ผมมองว่างานตัวนี้ตอบโจทย์มาก เพราะว่าระยะเวลาการทำงานอย่างน้อยๆผมว่า สามารถประหยัดได้ 3 เท่าครับ